ตำรวจ50นี่มันเลยนะ
ไอ้สัตว์นะ
เอาไปเอาเงินแม่ลุงสักแสนนึง
เดี๋ยวนี่ไปไหนนะ
นี่
ไม่เคยครับอาตี๋คือผมไม่ได้ตั้งใจดูถูกอะไรเลยครับ มันเป็นการบัฟน้องๆอ่ะคือ
อุทาหรณ์ไม่มีอ่ะ
คือ
ไม่
ไม่ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้อันนี้เรื่องจริงอ่ะเจตนาผมอ่ะคือยังไงพวกผม
มึงเป็นคนพูด
ผมเป็นคนพูดแต่เจตนาผมอ่ะผมอยากบัฟน้องๆ
คุยลุงเลยคุยลุงเลยเรื่องพูดอ่ะคุยลุงเลย
กูไม่คุยเหี้ย
ลุง
คุยตอน
เจตนาผมไม่ได้ตั้งใจครับจริง
ลุงเขาไม่คุยแล้ว
ว่าไงนะ
กด
หายอ่ะลุงเขาไม่อยากคุยด้วย
ดูบุหรี่ดีกว่า เหี้ยไม่เอาเดี๋ยวกูใจอ่อนไอ้สัตว์ไปคุยเหี้ยพวกเหี้ยเนี่ยคุยไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยขึ้นไป40แล้วไอ้สัตว์ ไม่เอาจริงนะเอาจริงนะเว้ยผมอะ ถ้าผมเป็นคนที่แบบเกลียดคนอะ ผมจะเกลียดแค่แป๊บเดียวเว้ยนึกภาพไหมคือไม่กี่วันมาอารมณ์ที่ผมเกลียดตรงนั้นอะผมก็จะหายไปหมดแล้วอะนึกภาพไหมครับ คือผมถ้าผมเกลียดอะ ผมก็จะเกลียดแค่แบบแป๊บเดียวอะพอผมไปนอนหรือว่าผมเล่นแล้วผมอารมณ์ดีๆอะความเกลียดตรงนั้นอะมันก็จะหายไปไงขอบคุณแทนด้วยนะครับ อันนี้คือจริงๆของผมมาผมก็เลยไม่ค่อยไม่อยากคุยอะผมอยากเก็บอารมณ์ตรงของผมตรงนี้ไว้อะ ผมไม่ได้ใจอ่อนหรอกเว้ยแต่แค่ว่าแบบเวลามันมีคนมาพูดดีกับเราสักคนหนึ่งอะมันจะทำให้เราแบบเคิมตามเขาอะนึกภาพออกไหมคือเราจะเคิมอะเออ อะไรก็ได้อะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยไม่อยากฟังไง ผมอยากโกรธแบบว่าไม่อยากคุยอะเอาลมโกรธตรงเนี้ยเอาไว้เล่นวันพรุ่งนี้ต่ออะไรประมาณ มันเป็นข้อดีส่วนหนึ่งนะเว้ยของตัวอันเนี้ยมันลามไปถึง OC ละไอ้ส่วนเนี้ย มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นวิธีการต่อสู้กับหลายๆอย่างที่ผมผ่านมาในชีวิตอ่ะรวมถึง OC ด้วยเวลาแบบคนมาด่าเราอย่างเงี้ย แม่งด่ากูแป๊บเดียวอย่างเงี้ยผมก็ลืมไปแล้วชีวิตวันพรุ่งนี้ผมก็แบบไม่ได้จับมันอยู่ในหัวนึกภาพไหม คือมันเป็นแบบ ยังไงอะสัญชาตญาณตั้งแต่เราเป็นสตรีมเมอร์มา มันเป็นอันนี้จริงๆนะเว้ย คือถ้าคุณคิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะไอ้เชี่ยคุณก็เครียดกับการทำงานเว้ยเครียดกับการ stream แล้วคุณก็จะเล่นไม่สนุก มันเลยผมเลยได้ตรงนี้มา
มันลิ้นสองแฉกไอ้พวกเชี่ยเนี่ย
กูไม่ฟัง
จบโลมัน
เหี้ย
จริง
บอลไม่บอลเดือดอย่างว่าบอล
พี่ฟังนะพี่รู้ไหมทำไมผมเดือดผมเล่นกับมันดีๆผมบอกว่าผมจะขึ้นจากน้ำไปให้มันฆ่าให้แต่มันลงมาในน้ำมันอุ้มผมแล้วมันต่อยผมจนตายมันต่อยผมเกือบตาย
มาเลยบอล
อยากทรมานเลือดลดทีละน้อยอ่ะผมขึ้นเลยผมฉุนเลยอ่ะ
หน้า32ไม่ใช่หรอ
เท่เท่เท่ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเรียกว่าแค้นส่วนตัวไอ้สัตว์ คือมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งการเป็นสตรีมเมอร์ไว้ผมจะบอกให้ คืออย่างเช่นใช่ไหม อ่ะ ผมจะเปรียบเทียบให้ อ่ะผมจะแบบคนดูคุณ100 คนนะครับอ่ะไม่คนชมคุณ80 คนไอ้ยคนชมคุณ99 99 คน มีคนด่าคุณหนึ่งคน คุณจะเก็บไอ้หนึ่งคนเนี้ย มาจำเว้ยแต่คุณไม่เอาคำชมของ99 คนอ่ะมาคิดใส่หัวนึกภาพออกไหมฮะมันเป็นแบบนี้จริงนะเว้ยคนด่าคุณหนึ่งคนอ่ะคุณจะจำไอ้เหี้ยเนี่ยไปตลอดเลย แต่ของผมอ่ะมันจะจำแค่แป๊บเดียวแล้วผมก็จะลืม อะไรประมาณเนี้ยฮะ
แล้วมึงจะลงให้เขามาเอารถเหรอ
สวัสดีครับลุง
เอ้ยว่าไงต้มจืดหายไปไหนบ้างเนี่ยไม่เห็นได้เห็นตาเลย
มึงยืนทำอะไรเนี่ยบ๊อบ
หายอะไรล่ะต้มจืดก็ฟาร์มอยู่แถวๆนี้แหละครับลุง
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
รวยยัง
ตกแต่ปลา
มีอาวุธมีที่อะไรยัง โชว์ดิ โชว์ดิ
อาวุธต้มจืดก็มีแต่ห่างข้างหลังนี่แหละครับลุง
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงอยู่ในประเทศนี้มาเท่ากูเลยนะไอ้ต้มจืด ไอ้สัตว์เอาดีๆไอ้เหี้ยมึงต้องมีสักชิ้นติดมือดิ
มีคอมเวลสี่เองครับลุง
โอ้โหไอ้สัตว์มึงอยู่กี่ปีแล้วทีเนี้ย
อยู่ตั้งแต่เปิดครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ต้มจืดท้อแล้วครับลุง ขึ้นบวกหนึ่งยังแตกเลยครับลุง
ลุงลุงลุง
อะไร
อันนี้ประเทศนี้มี R32 ด้วยเหรอ
มี 32อะมี
เพิ่งเห็น เอาจริงเหรอผมเพิ่งเคยเห็น
มันเป็นรถกะโหลกมันเคยเป็นรถที่ดีที่สุด ตอนกูขับ
เชี่ย
พอกูเลิกขับเท่านั้นแหละมันก็ลงมาจนแบบกระจอกเลยอะเฮ้ยแต่มันก็ยังแรง
มีด้วยเหรอ
มี
เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นโคตรเท่เลย
มี
นี่อยากได้เลยว่ะเชี่ยเขาหล่อ
นี่ลุงต้มจืด มีแบบวิธีลำมาใหม่ด้วยแหละลุง
ว่ามาสิ
นี่ครับแบบว่าเราต้องวิ่งก่อนอย่างนี้
อ่า โอ้โห
นี่ไงเป็นไงลำไหม
หนีดีกว่า
โอเคโอเค
คือแบบว่า กันแบบสคริปต์แบบว่า spacebar ค้างคลิกซ้ายค้างอะไรอย่างเงี้ยลุงคือเขาเจอปุ๊บเขาเหวอเลยอ่ะ
ก็ตายไปดิเฮียตายห่าเลยเฮีย
หมายถึงเขาเหรอ
เราอะเด็เฮียคนลำอะ เจอตีเถีย
เป็ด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  สวยเป็ด ไอ้เหี้ยน้องกูมันของจริงว่ะ เป็ดระวัง
บ้า ไอ้เบ๊
นี่เราโชว์เราโชว์เราโชว์
เดี๋ยวไงเจอกองทัพกูไอ้สัส
หยุดยืนอาวุธนะครับรอ
ลำโชว์ลำโชว์ลำโชว์
ห้าไม่หยุดได้ ไปเล่น
ลุงสวัสดีครับ
อยู่ไหนวะมึงอะ
อยู่ในรถครับลุง
รถไหนวะอ๋อใครวะ
ที่ลุงยิงตกซูเปอร์ครับลุง
อ๋อ
ลุงตีกับใครล่ะครับ
ติ๊กซิก
อาจารย์อาคารละเคสละ
แล้วเสาร์อาทิตย์จบแล้วเหรอครับลุง
ยัง
โอ้
มันหายไปละ
โห
จนตอนนี้ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เล่นผมพูดไก่ตีเฉย ไม่ได้เล่นครับตอนนี้ขึ้นไป42แล้ว
กอง
พี่ป้าสวัสดีพี่
มาลำส้นตีนเลยล่ะ
อ่ะ
ผมขับอีกนิดนึงผมหลับใน OC
ว่าไงตีนเวทเป็นไงบ้าง
ก็ เขาเอ่ยไปประมาณ
ไล่ ไล่เขียนแล้วหลับใน OC อ่ะ
อาวุธหายกี่ชิ้น
เขามีปากหลาม2แล้วก็วอ1แล้วก็ค้อนบวก5
เอาอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
4 1ครับใช่ครับ
เชี่ยมึงทำหายไปเหรอ
ใช่ครับ
เชี่ยปลด limit ปะ
ไม่ได้ปลดครับลุง
เฮียของจริงไอ้เชี่ยมึงดักเจอเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
เหมือนเขาไม่มีบัตรอะครับ แล้วแบบเขา
แล้วเขาเล่นน่ะเหรอ
แล้วผมดักบ้าน
ไม่บัตรเหรอ
ใช่ครับใช่
มึงฟังนะเวลาจบอ่ะบอกแก๊งได้เรียกแท็กมันมากูอยากขับแท็กน้อง
ได้ครับพี่
เอามา3-4 คันอ่ะเออ
ได้ครับ
ไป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 แล้วไปมึงไปแล้วไป ไปแล้วเนี่ย
เขาเป็นอะไรตายอ่ะ
นั่นดิ
ฮะ
น่าจะ
พูดว่าไงนะ
ไม่เป็นละ
เฮ้ยนี่คืออะไรนี่
สนใจแบบบริการไหมครับ
บริการอะไรครับ
กระจกให้กระจก
ไอบอลไอบอลปลดเรารถหน่อยบอล
นี่ R32 ใครอะลุงรู้ปะ
ของกูเองอ่ะ
จริงไหมเนี่ยผมขอยืมขับได้ไหมอะ
กุญแจอยู่ที่คนอื่น
จบเลย
กูมีหมดเลย32 33 34 35
33ยืมได้ไหม33ยืมได้ไหม
33มีหมดเลย33
โอ้ยอยากขับอ่ะ
ไม่GTR กูไม่ขายเลยกูเก็บไว้ไง
โอ้ยอยากขี่อะ
ยังไม่มายังจูนยังไม่มาเลยถ้าจูนอะมาโหดทุกคัน
อ๋อนี่คือยังจูนไม่ได้เหรอ
ใช่ยังจูนไม่ได้รอก่อนตระกูลจี
ตัวแม่งสวยจริง ก็34ลุงได้ปะ
อะไรนะ
ต้องเจอต้องเจอต้องเจอ
มึงให้เขายืนมองหน้า
สี่มึงเอา
ต้องเจอมานี่ต้องเจอมานี่ต้องเจอมานี่
ไม่หมายถึงว่า34ลุงก็จูนใช่ไหม
จูนแล้ว
อ๋อมีแค่34ที่จูนได้
ใช่
อืม ใช่ไหมเหมือนรถผมเลยว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ย
ไม่มึงเห็นเขาเป็นสูตรเดียวกับเราเหรอเนี่ย ไม่แต่มึงดูตำรวจดิตำรวจอ่ะ
ดูตำรวจด้วย
ลืมเลยตำรวจลืมเลย
ตำรวจด้วยครับ
จับนะ
ลืมเลย
ตำรวจก็ทำเสียงหล่อแล้วดูตำรวจด้วย
เล่เล่อะไรอะถูกใจอะถูกใจจริง
ยึดหมัดยึดหมัดยึดหมัดได้ยึดหมัดได้
ยึดหมัดเหรอโอเค
ฝีมือมันไม่มีหรอกเรื่องต่อยไอสัตว์หนึ่งหนึ่งกับกูได้
โอ้โห
โอ้โหโคตรตึง
โห
บอกเลยโคตรตึงโคตรอันตราย
จอร์จอยู่ไหนอ่ะจอร์จ
เห็นไหมเนี่ยหมวกแนบลิ้นอยู่เนี่ยหน้ากากเนี่ยไม่บัง
โอ้โห
นี่
ไอ้นี่ที่มันอยู่ในยุคลูกเองมันจะพกสบู่ห้าก้อนอีกเหรอวะเนี่ยกลับบ้านก่อนนะกูไม่ได้แล้วตำรวจไม่พอไป
ไปกลับบ้านไป
บ้านเดี๋ยวไปเราเจอกันพรุ่งนี้
ไอ้เหี้ยบ๊อบหลอกกูมาทิ้งไอ้เหี้ย
ได้คะแนนของใครอ่ะ
พี่เค454
ตั้งใจหรอครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่หามันปลด limit ไปเลยว่าไอ้เหี้ย
เขาน่ายังไม่พอมาผ่านไปแล้วชิ้นหนึ่งลุง
อะไรหาย
ฉลาม
ผมหน้าไอ้สัสหายได้ไงยังไม่โดนเลยเหี้ย
แต่คนนั้นไม่มีบัตรประกันรับเด็กใหม่
หายเพชรผมหน้า หน้ากำลังหัวเจาะที่ไปบอกไม่ยอมบอกแม่สัส ไม่คุยด้วยเหี้ย
โก้จะมาง้อลุงอะ
ไม่ง้อ กูเลิกเป็น FC มาแล้วไอ้สัตว์
อ้าว
เลิกไปแล้ว
บอกว่า
FC
บอกว่าปลุกไฟในตัว
เหี้ยตัวมันตัวกูไอ้สัตว์
คือเขาไม่รู้ว่าเรามีแผลเหรอวะกับไอ้คำพูดส้นตีนอย่างเงี้ย
เหี้ย
คำพูดอย่างเหี้ยเนี่ยบอกเลย
เหี้ยครั้งหน้ากูเชียร์ดูไว้เต็มกำลังไอ้เหี้ยครั้งก่อนกูสาแบ่งประมาณสัก 1% ไปเชียร์มันไอ้เหี้ย
เกิดมาร้องซิกซิกอะลุงอะใช่ปะ
เอ้ยกูเลิกแล้วไอ้เหี้ยกูเลิกเกิดมาเป็นซิกซิกแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โห
เหี้ย
มันบอกยี่หว่าเลย
กูสาแบ่ง 1% ของดูไว้ไปให้มันด้วยไอ้เหี้ย
มันบอกว่าตั๋วใบนี้กูขอละกันเขาบอกอย่างงี้
เอาไปเถอะไอ้เหี้ยแล้วมึงก็โดนด่าอีกทีนึงไอ้สัตว์กู ให้มึงเลยไอ้เหี้ยเอาไปเถอะ
เดี๋ยวทำชุดแฟมให้มันสวยๆเลยแล้วก็ไปโดนด่า ทำชุดแฟมแบบสวยๆเลยออกมาสวยๆเลย
ตอนนั้นมึงเข้ามาแบบเลสัตโต๊ดแบบ เมืองโนเน
เท่อะเท่ๆเลยอะเท่ๆ
ตอนนั้นยังแบบว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักเยอะตอนนี้มาในนามแฟมอะกูบอกเลยไอ้เหี้ย เป็นร้อยอะ
มึงจะได้ยินครับนี่เหรอวะไอ้เหี้ยซิกซิกอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยซิกซิกเมืองแฟมอะไอ้สัตว์ กระโปง
แต่เขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังเชื่อผมลุง
มึงโดนโถมแน่กูบอกเลยตอนเลสโตสยังแบบไม่ค่อยไง เลสโตสแบบยังไม่ค่อยไง ยังไม่โดนไงพอเมืองแฟมมาคนเกลียดเยอะด้วยไอ้เหี้ย นี่เหรอไอสัตว์เมืองแฟมไอสัตว์
แฟนหมาไม่สัตว์แม่งเดี๋ยวจะหลบแม่งช้อนอีกแล้ว
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องเจอพวกเลสโตสด้วยนี่ถ้ามันได้ไปอ่ะมันได้เจอเลสโตสชุดนูนด้วยไอสัตว์โดนเลสโตสบัฟคืนด้วยไอ้เหี้ย นี่นะไอสัตว์
ลุงครับ
ว่าไง
ผมอยากเอารถไปเปลี่ยนสีเหลืองอะซีวิกอะลุงอนุญาตหรือเปล่า
ไม่ได้ไอ้เหี้ยสลิม
มาสปูนลุงสปูนไม่สลิมครับสปูน
เออไม่ต้องแต่งหรอกไอ้เหี้ยค่อยแต่งวันอื่นไอ้สัตว์ กูก็รู้สปูนเป็นไงกูรู้
ไม่สลิมครับลุงเว้ย
ถ้ามันดีจริงเขาใส่กันทั้งเมืองแล้วแหละจริงๆสีเหลืองอะ
มันเหรอพี่
บอกมันไม่ต้องมาคุยกูอ่ะไอ้เหี้ยไอ้มาโก้อ่ะไอ้สัตว์
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชุกกับพ่อมึง